อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกอิหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ จินดามะนีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัสสสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชา ปะตะวังมัง โป สัตถุโนทีปังกาเลเทโวจุโป เสธิกินจิเทโวทิเยสักโกมัจ ปัจชังทัสสมิงกินเนวะ ทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังจะนานะเยมณีจินดา ปิยังจะทะนังสัพเพชนะพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสุทินา นาสันตุปาทวาสัพเพทุกขาวุปสาสุเมนตุเตสกตวาธรรมรัต ธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปุริยาหูปัสสะสะนังธรรม เตเชนะสุทินา นาสันตุปาทวาสัพเพพยาวุปสาสุเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเชนะสุทินานาสันตุปาทวา สัพเพโลคาวุปสาสุเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิปโทวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติจินนามะนีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุป สันติ เส ทิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพ ตัญจะมหาราชาตะวังมังโป สัตถุปุโนทีปัง กาเลเทโวสุโป เสธิกินจิเทโว เยยโคปัจจะคังทัสมิงกินเนวา ทัสตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชะ ชะนานะเยมะนีจินดาปิยัง จะทะนังสัพเพชนามะพะหุชนาปิยะมะมะ สักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังอิสิเทวมนุสานังพุทธเทเชนะสุทินา นาสันตุปัทวาสาเพทุขาวุปัสสาสุเมนตุเตสักตวาพุทธรัตธรรมตัตนังอุโอสถังอุตมังวรัง ปะริยาหุปะสะมะนังธรรมเตเชนะสุทินา นาสันตุปัทวาสาเพพยาวุปัสสาสุเมนตุเต สักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะสุทินานาสันตุปัทวา สัพเพโลคาวุปัสสาสุเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิยตาปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกลานิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติจินดามะนีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสัสสันติ เสเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปัตโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปตัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเยสักโกปัญจ ปัญจังทัสสมิง กินเนวัตตัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนาละเย มะนีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพะหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทว มนุสสานังพุทธเตเชนะสุทินา นาสันตุปัทวาสาเพทุขาโวปัสสะสุเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริยาหุปัสสะสะมะนังธรรมเตเชนะสุทินา นาสันตุปัทวาสาเพพยาบูปัสสะสุเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตเชนะสุทินา นาสันตุปัทวาสัพ เพโลคาวูปัสสะสุเมนตุเต